Olay Essence Water ตบเด้งฉ่ำว่าสั้น เด้งจริงนะเปล่า 1 2 1 2 3 1 2 1 2กรึบเด้งไหมคะ หรือ ฮะหรือ ฮะหรือ
นี่หยาดพิรุณ
ทำไมหน้าเด้งฉ่ำวาวขนาดนี้อ่ะ ฮะ หรือว่า หยาดตบด้วยน้ำตบโอเลโอเลโอเลที่มีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์บริสุทธิ์ถึง 99% ช่วยให้ผิวกระจ่างใสฉ่ำเด้ง ผิวหยาดเลยเด้ง สู้ได้กับทุกสถานการณ์เอาเด้งจะเด้งเอาเด้งจะเด้งเอากรึ ใหม่ Olay Essence Water เติมน้ำให้ผิวทันที